เบิกพรบได้ที่ไหน เมื่อเราเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วรถมอเตอร์ไซค์นะคะ จะซื้อพรบจากบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ซึ่งบริษัทกลางจะขายพรบมอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะคะ ในส่วนของรถยนต์ เช่นรถเก๋ง รถกระบะ 6 ล้อ 10 ล้อ หัวลากหางพ่วงนะคะ ให้ท่านติดต่อกับบริษัทประกันที่ท่านได้ซื้อพรบเอาไว้นะคะ แต่ก็มีหลายท่านที่ไม่รู้ว่าจะเคลมที่ไหน เพราะว่าตอนที่ซื้อผ่านทางออนไลน์บ้าง ทางตรอบ้าง หรือซื้อผ่านคนขายบ้างนะคะ โดยไม่รู้ว่าพรบที่ตัวเองซื้อไว้ทำกับบริษัทไหนเอาไว้นะคะ วิธีการก็คือให้ติดต่อกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถค่ะ ประจำจังหวัดที่ท่านอยู่ ซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดค่ะ หรือบริษัทประกันที่เราซื้อพรบเอาไว้นะคะ หากไม่มีสาขาที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆนะคะ ให้เราไปติดต่อที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ แล้วบริษัทกลางจะส่งเบิกกับบริษัทที่ขายพรบให้กับเราค่ะ ด้วยความห่วงใยครูพี่เอ๋ปริษาทีมดรอาจารย์แดงค่ะ